บาบูสินค้าเกษตรสวัสดีครับ วันนี้ตรงนี้เลยผมมานำเสนอตัวนี้นะครับผมหวายแคระใบด่างนะครับผมหวายแคระใบด่าง กล้วยไม้ใบด่างนะครับผมกล้วยไม้ใบด่างนะครับผมไม้ฟอกอากาศออกดอกทั้งปีนะครับผมออกดอกทั้งปี เลี้ยงง่ายนะครับผมเลี้ยงง่ายออกดอกทั้งปี มีเงินหลักร้อยก็สามารถมีเงินหลักร้อยก็สามารถเล่นไม้ด่างได้เช่นกันนะครับผมตรงนี้เลย บาบูสินค้าเกษตรตรงนี้จัดจำหน่ายนะครับผมจัดจำหน่ายอยู่ที่นะครับผมไม้ละสี่ร้อยบาท ไม้ละสี่ร้อยบาทนะครับหนึ่งไม้จะมีมากกว่าเป็นสิบช่อสิบต้นนะครับตรงผมตรงนี้เลยเป็นพุ่มสวยนะครับผมออกดอกทั้งปีฟอกอากาศนะครับผมใบด่างนะ หนึ่งไม้สี่ร้อยบาทจัดส่งฟรีนะครับผมสี่ร้อยบาทจัดส่งฟรีโปรโมชั่นคือสามไม้อ่ะวันนี้ผมให้โปรโมชั่นไปเลยสี่ไม้นะครับผมสี่ไม้ในราคา หนึ่งพัน บาทจัดส่งฟรีสี่ไม้ หนึ่งพัน บาทจัดส่งฟรีหนึ่งไม้สี่ร้อยบาทนะครับผมจัดส่งฟรีเช่นกันนะครับผมออกดอกทั้งปีกำลังแทงช่อดอกเลยนะครับผมใครที่มีพื้นที่จำกัดนะครับผมใครที่มีพื้นที่จำกัดในการตกแต่งสวนสวนหย่อมเล็กๆเนาะเราอาจจะมีไว้หลังห้องหลังระเบียงคอนโดอะไรประมาณนี้ออฟฟิศหรือใครจะเอาไปสามารถเอาไปเอาออกแล้วเอาไปใส่กระถางครับผมจัดวางได้เลยก็จะกิ๊บเก๋เหมือนกันออกดอกทั้งปีดูแลง่ายนะครับผมไม่ต้องรดน้ำบ่อยนะครับ กล้วยแคระหวายแคระใบด่างนะไม้ละสี่ร้อยบาทจัดส่งฟรีโปรโมชั่นคือสี่ไม้สี่ไม้ หนึ่งพัน บาทนะสี่ไม้ หนึ่งพัน บาทออกดอกทั้งปีฟอกอากาศไม้ด่างนะครับผมไม้ด่างใครที่สนใจสามารถทักแชทเข้ามาเลยได้เลยที่เพจบาบูสินค้าเกษตรนะครับที่เพจบาบูสินค้าเกษตรนะครับหรือโทรมาได้เลยที่ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด นะครับผมคุณพอตเตอร์เนาะแล้วก็ ศูนย์ เก้า สาม สี่ ห้า เจ็ด เจ็ด หก หนึ่ง หนึ่ง คุณ เอ เอ นะครับผมสามารถโทรมาหาเราหรือทักแชทเข้ามาได้เลยนะครับผมเราจัดส่งฟรีทั่วประเทศไทยนะครับผมจัดส่งฟรีทั่วประเทศไทยนะไม้ฟอกอากาศไม้แคระใบด่าง ไม้แคระใบด่างออกดอกทั้งปีนะครับผมกำลังแทงช่อดอกนะใครที่สนใจสามารถทักแชทเข้ามาได้เลยนะครับผมที่เพจบาบูสินค้าเกษตรนะครับ